เด็กชายวัยเจ็ดขวบยืนอยู่กลางห้องพิจารณาคดี ทุกสายตาจับจ้องเขา และแล้วเขาตะโกนคำพูดที่ทำให้ทุกคนช็อค ถ้าพ่อติดคุกผมยอมโกหก คุณจะทำใจอยู่เฉยๆได้ไหม เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยน้ำตาความกล้าและความลับที่จะทำให้คุณลืมหายใจจนจบวิดีโอ เด็กชายอายุเจ็ดขวบยืนตัวแข็ง มือเล็กๆของเขาสั่นอยู่ในอากาศ แสงไฟในห้องพิจารณาคดีสาดลงบนใบหน้าเขา ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา เสียงกระซิบของคนในห้องดังก้องในหัว เขากลืนลำบาก หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก กลิ่นไม้เก่าของศาลคลุกเคล้ากับกลิ่นกระดาษและหมึก ทำให้เขารู้สึกเหมือนอากาศหนืดและหนักอึ้ง ผู้พิพากษามองเขาอย่างจริงจัง สายน้ำตาเล็ดลอดจากตาของแม่ของเขา เขาพยายามกลั้นหายใจ คำถามของทนายเหมือนเสียงระฆังก้องในหัว ลูกอยากพูดความจริงไหม เด็กชายเม้มปาก สายตาสั่นคลอน และแล้วเสียงเล็กๆของเขาก็ดังขึ้น ถ้าพ่อติดคุกผมยอมโกหก ความเงียบก่อตัวรอบตัวเขา ทุกคนในห้องหยุดหายใจ แสงไฟสะท้อนน้ำตาในดวงตาเด็ก หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ความเงียบในห้องเหมือนก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่กดทับหัวใจทุกคน เสียงกระดาษพลิกของผู้พิพากษาดังก้องแต่ไกล เด็กชายยังยืนตัวแข็ง มือสั่นเล็กน้อยแต่ปากของเขาเรียบเหมือนหิน แม่ของเขากำมือแน่น แก้มแดงเผือดจากการกลั้นน้ำตา พ่อของเขามองลงมาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความกลัว เหมือนเวลาหยุดเดินในห้องนั้น เสียงหัวใจของเด็กชายดังก้องในหูของเขาเอง ทุกคำพูดที่เขาเตรียมไว้ในใจตอนนี้เหมือนระเบิดรอวันแตก เขาเห็นแสงสะท้อนจากแว่นตาของทนายคู่กรณี และรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความกดดัน เขากลืนน้ำลาย ลิ้นติดเพดานปาก ทุกลมหายใจเหมือนฝืนกลืนความเจ็บปวด และแล้วเขาก็เริ่มพูดอีกครั้ง เสียงเล็กๆแต่หนักแน่น ผมจะทำทุกอย่างเพื่อพ่อ ห้องพิจารณาคดีสั่นสะเทือนด้วยความเงียบ ผู้พิพากษากำลังมองเขาแบบวัดใจ เด็กชายรู้สึกเหมือนทุกสายตาคือดาบที่พุ่งตรงเข้ามา แต่เขาไม่ถอย มือเล็กๆของเขากำแน่น ดวงตาแดงก่ำแต่มีประกายความกล้าหาญ และแล้วเขาตะโกนออกมาดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมยอมโกหก เสียงนั้นทะลุก้องห้อง น้ำตาไหลรินจากหลายคู่ตา แม่ของเขาร้องไห้ออกมาอย่างสุดเสียง พ่อของเขาก้มลงซับน้ำตา เหมือนหัวใจแทบแตกออกเป็นชิ้น ความตึงเครียดกระจายไปทั่วห้อง ทนายคู่กรณีหยุดพูด ผู้พิพากษาขมวดคิ้ว อากาศเหมือนถูกดึงออกไปหมด ทุกคนในห้องพยายามกลั้นหายใจ เด็กชายยืนตัวตรง ปากสั่นแต่เสียงมั่นคง เขารู้ว่าในตอนนี้เขาเป็นคนเดียวที่สามารถเปลี่ยนชะตาของพ่อได้ ความกลัวและความรักผสมกันจนแทบระเบิด หัวใจของเขาเหมือนระเบิดลูกเล็กในอก เสียงสะอื้นกระซิบก้องจากทุกที่ ทุกคนในศาลรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในหัวใจ และแล้วเวลาเหมือนหยุดชั่วขณะ ทุกสายตาจ้องมาที่เด็กชาย เหมือนเขาเป็นศูนย์กลางของโลกทั้งใบ เสียงสะอื้นของแม่ยังคงก้องอยู่ในห้อง เด็กชายยังยืนตรงไม่ขยับ มือเล็กๆของเขายังคงสั่นแต่แน่น ดวงตาแดงก่ำแต่เต็มไปด้วยประกายกล้าหาญ พ่อของเขาเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลลงแก้ม แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เหมือนเด็กชายเพียงคนเดียวนี้คือความหวังของเขา ผู้พิพากษากำลังจ้องเขม็ง ใบหน้าแสดงความเคร่งเครียด และแล้วเงียบไป เหมือนคำพูดใดๆจะไม่อาจออกมาทันกับความรู้สึกในห้อง เสียงกระดาษและปากกาเล็กๆของทนายดังขึ้น แต่เด็กชายไม่ได้สนใจ เขารู้ว่าทุกวินาทีนี้สำคัญที่สุด ลมหายใจทุกครั้งเหมือนตะเกียบที่กำลังจะหัก แต่เขายังคงยืนตรงและตะโกน ผมยอมโกหกทุกอย่างเพื่อพ่อ คำพูดนั้นดังก้องไปทั่วห้อง เหมือนฟ้าผ่ากลางใจของทุกคน น้ำตาไหลรินโดยไม่สามารถห้ามได้ ผู้ใหญ่หลายคนพยายามก้าวถอย แต่แรงสะเทือนทางอารมณ์ทำให้ทุกคนหยุดชะงัก พ่อของเขาก้มลง โอบลูกชายด้วยมือใหญ่ หัวใจเหมือนจะระเบิดด้วยความรู้สึกผสมระหว่างความเศร้าและความโล่งใจ แม่ของเขากอดแน่น สั่นสะท้านไปทั้งตัว เด็กชายยังคงมองผู้พิพากษา ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามและความตั้งใจ เหมือนกำลังบอกว่าแม้จะกลัวจะเหนื่อยจะเจ็บ เขาจะยืนหยัดเพื่อครอบครัว ผู้พิพากษาหายใจลึก ห้องพิจารณาคดีเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจทุกดวง ความตึงเครียดเหมือนน้ำแข็งละลาย แต่ความเจ็บปวดและความกลัวยังคงติดอยู่ในอากาศ เสียงเด็กชายยังสะท้อนอยู่ในหัว ผมจะไม่ยอมให้พ่อถูกทำร้าย ผมจะปกป้องเขา รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าพ่อ น้ำตาและรอยยับของความเครียดค่อยๆคลาย แต่ในดวงตาของผู้ใหญ่หลายคน ยังเห็นความสะเทือนใจและความเจ็บปวดที่ไม่เคยลืม เด็กชายค่อยๆนั่งลง มือเล็กๆกำแน่นที่หน้าตัก ห้องพิจารณาคดีเหมือนหยุดเวลา ทุกสายตายังคงจับจ้องเขา ทุกเสียงสะท้อนความจริงที่ว่าเด็กชายตัวเล็กๆคนนี้ มีพลังมากกว่าที่ใครจะจินตนาการ แต่ภายในใจของเขายังคงเต้นแรง หัวใจยังคงสั่นสะท้าน เขารู้ว่าการต่อสู้ยังไม่จบ และความจริงความรักและความกล้าหาญของเขา จะเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยพ่อให้รอดจากความมืดนี้ เด็กชายยังนั่งตัวตรง มือเล็กๆยังคงกำแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองในอก ความเงียบในห้องพิจารณาคดีหนาแน่น ทุกคนในห้องเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยแรงดึงดูดของความจริง ผู้พิพากษาลุกขึ้น เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อน สายตาจ้องเขม็งที่เด็กชาย เหมือนกำลังชั่งใจทุกสิ่ง เด็กชายยังไม่ละสายตา กล้ามเนื้อเล็กๆของเขาตึงเต็มแรง เขารู้ว่าทุกคำพูดทุกการกระทำ ในวินาทีนี้จะตัดสินอนาคตพ่อ ทนายคู่กรณีลุกขึ้น พยายามถามคำถามที่ซับซ้อน แต่เสียงของเด็กชายกลับดังขึ้น มั่นคงและชัดเจน ผมบอกความจริงทุกอย่างขึ้นอยู่กับผม ความตึงเครียดในอากาศเหมือนจะทำให้ห้องพัง เสียงลมหายใจทุกคนดังเด่นชัด น้ำตาของแม่ยังไหลไม่หยุด พ่อก้มลงซับหน้า แต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกล้าหาญ เด็กชายยืนขึ้น เท้าสั่นเล็กน้อย แต่สายตาแน่วแน่ เขาเดินเข้าไปกลางห้อง ทุกสายตาจับจ้องเขา เหมือนโลกหยุดหมุนเพื่อเด็กชายคนนี้ และแล้วเสียงเล็กๆของเขาดังก้อง ผมจะพูดทุกอย่างเพื่อให้พ่อไม่ถูกทำร้าย ทุกคนในศาลตกตะลึง บางคนก้มหน้ากันน้ำตา บางคนกัดริมฝีปากแน่น ความเงียบในห้องหนาขึ้นเหมือนหมอกหนา เด็กชายรู้สึกถึงสายตาที่หนักอึ้ง แต่เขาไม่กลัวอีกต่อไป หัวใจเขาเต็มไปด้วยความกล้าและความรัก เขาไม่คิดถึงความเจ็บปวดของตัวเอง สิ่งเดียวที่อยู่ในใจคือพ่อ ลมหายใจของเขาแรงขึ้น เหมือนลมพายุในใจคนทั้งห้อง ผู้พิพากษาหายใจลึกอีกครั้ง น้ำตาเล็ดรอดขอบตา ทนายทั้งสองคนเงียบ และในวินาทีนั้นทุกคนรู้สึกถึงพลังของเด็กชาย เด็กตัวเล็กๆแต่หัวใจยิ่งใหญ่ สามารถเปลี่ยนชะตาของคนทั้งชีวิตได้ เด็กชายยกมือขึ้น เสียงของเขาเต็มไปด้วยน้ำเสียงที่ทั้งอ่อนโยนและเด็ดเดี่ยว ผมจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายพ่อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความเงียบปกคลุมห้องศาล ทุกลมหายใจหยุดชั่วคราว เหมือนเวลาทั้งโลกหยุดหมุน น้ำตาไหลรินจากทุกคู่ตา หัวใจของทุกคนสั่นสะเทือน พ่อของเขาก้าวเข้ามาใกล้ โอบลูกชายแน่น เสียงสะอื้นรวมกับเสียงหัวใจเต้นแรง ทำให้ห้องพิจารณาคดีเหมือนถูกล้อมด้วยพายุอารมณ์ เด็กชายรู้ว่าความกล้าหาญของเขา เปลี่ยนความหวาดกลัวให้กลายเป็นความหวัง และในวินาทีนั้น ทุกคนรู้ว่าไม่มีเด็กคนไหนเล็กเกินไปที่จะสร้างปาฏิหาริย์ ไม่มีใครเล็กเกินไปที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของครอบครัว ความเงียบในห้องพิจารณาคดียังคงอยู่ แต่ไม่ใช่ความเงียบที่น่ากลัวอีกต่อไป เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความตื้นตันใจและความหวัง ผู้พิพากษาก้มลง สายตาของเขาอ่อนโยนขึ้น น้ำเสียงสั่นเล็กน้อยเมื่อพูดออกมา เด็กชายความกล้าหาญของเจ้าทำให้ทุกคนในห้องนี้ต้องสะท้อนใจ แม่ของเด็กชายกอดลูกชายแน่น เสียงสะอื้นของเธอเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มอ่อนโยน พ่อของเขาเอามือมาประสานกับมือเล็กๆของลูกชาย ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวและความกังวล ตอนนี้เต็มไปด้วยความรักและความโล่งใจ ทนายคู่กรณีเงียบและก้มหน้า ไม่มีคำพูดใดที่จะตอบแทนความกล้าหาญของเด็กชายได้ แต่ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ จะถูกจารึกไว้ในใจของทุกคนตลอดไป เด็กชายยิ้มเล็กๆ น้ำตายังเล็ดรอด แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น เขารู้แล้วว่าแม้โลกจะยากเย็นเพียงใด ความรักและความกล้าหาญของเขา สามารถเปลี่ยนชะตาของครอบครัวได้ ผู้พิพากษาเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน วันนี้เจ้าสอนให้เราเห็นความหมายของความรักและความกล้าหาญ เด็กชายก้มลงเล็กน้อย และในใจของเขา เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว พ่อแม่ยังอยู่เคียงข้าง และความจริงแม้เล็กน้อยแต่ก็มีพลังมากพอจะชนะทุกความยากลำบาก แสงไฟในห้องศาลสาดลงบนใบหน้าของเขา สะท้อนน้ำตาและรอยยิ้มไปพร้อมกัน ความตึงเครียดทั้งหมดคลายลง ทิ้งไว้เพียงความอบอุ่นและความสงบใจ เด็กชายหันไปมองพ่อและแม่ พยักหน้าเบาๆ เหมือนบอกกับตัวเองว่าเขาแข็งแกร่งพอแล้ว พลังของเด็กชายตัวเล็กๆ วันนี้ได้ทำให้ทั้งโลกของเขาและครอบครัวสว่างขึ้น และห้องพิจารณาคดี เต็มไปด้วยรอยยิ้มน้ำตาและความสงบ เรื่องราวของความกล้าหาญความรัก และความหวังของเด็กชายคนหนึ่ง จบลงอย่างเงียบสงบแต่ตราตรึงใจ